สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันนะครับกับ การทดลองอะไรบางอย่างนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ลอง treble bleed นะครับ แบบที่ หาอุปกรณ์ในบ้านมาลองกันเองนะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้ นะครับสามตัวเนี้ย วันนี้ผมจะมาลองกับเครื่องมือนะครับ โดยผมจะใช้ Signal Generator นะครับ เจนความถี่ออกมา แล้วก็ใช้ scope เป็นตัววัดนะครับ โดยจะมีสายสองเส้น สายเส้นสีเทาเนี่ยเป็นเป็น เป็น input นะครับ อันนี้เป็น output นะครับ ก็คืออันนี้ จ่ายความถี่ออกมานะครับ อันนี้เข้าไปที่ scope นะครับ โดยขั้นต้นน่ะ ผมจะต่อตรง ผมจะต่อตรงอย่างนี้ก่อนนะครับ โดยที่ผมจะ gen gen ความถี่ออกมาหนึ่งตัว เป็นตัวเป็นตัวตั้ง อย่างเช่น หนึ่ง เค หนึ่ง เค คือความถี่กลางนะครับ ที่เราพูดกันเนี่ยนะครับ หนึ่ง เค gen ออกมาก่อนแล้วก็ตั้งดูว่าเอ่อตัว scope เนี่ย ตั้ง range ไว้ที่ประมาณหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นตัว reference นะครับ แล้วก็ เป็นตัวตั้ง นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการใช้ treble bleed ที่ว่าเนี่ย ที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ยนะครับ ต่ออย่างนี้ จากครั้งแรกที่เราต่อตรงใช่ไหมครับ ต่อตรงเพื่อที่จะ ตั้ง scale range ก่อนนะครับ เสร็จแล้วพอวัดจริงเนี่ยผมจะต่อแบบนี้นะครับ ให้เป็นตัวผ่านแบบนี้นะครับ ซึ่งในการทดสอบเนี่ยผมจะวัดตั้งแต่ความถี่ หนึ่ง เค นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นช่วงนะครับ ก็ เราเปรียบเทียบว่าความถี่ต่ำเนี่ย ยี่สิบ เค เฮิร์ตซ์ใช่ไหมฮะไอ้ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความถี่สูงนี่ ยี่สิบ เค เฮิร์ตซ์นะครับ แต่เราคงเอาไปไม่ถึงนะครับ แล้วก็ประมาณว่า ความถี่กลางคือ หนึ่ง เค ความถี่ต่ำเอาสัก ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ ความถี่ต่ำความถี่เสียงเบสนะครับ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ ความถี่สูง ความถี่สูงก็อาจจะสัก สาม เค แปด เค สิบหก เค นะครับ เราจะมาดูว่า ใน range low mid high เนี่ย range เนี่ย ความถี่ไหนที่มันผ่าน ผ่าน เอ่อ treble bleed ได้ดีที่สุดนะครับ ในแต่ละตัวในแต่ละความถี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ในการทดสอบผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัว generate ความถี่ออกมานะครับ เป็นของ Harmex นะครับ โดยที่ว่าผมจะตั้งความถี่ได้นะครับ สอง เค หนึ่ง เค แปด เค สิบหก เค นะครับ หรือ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ประมาณนี้นะครับ นะครับตอนแรกผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่ง เค ก่อนนะครับ gen ออกมา เสร็จแล้วตัวที่วัดเนี่ย ผมก็จะใช้ scope นะครับ มันค่อนข้างเก่าแล้วตัวนี้ หลายปีมากแล้วนะฮะ ก็ลองทดสอบดูตามอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ อ่า เพราะนั้นเดี๋ยว กล้องผมจะจับไปที่หน้าจอนี้ตลอดนะครับ นะครับ แล้วผมก็จะเจนความถี่ไหนออกมาเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ มุมกล้องผมค่อนข้างจำกัดนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ ในขั้นต้น อ่า ผมจะ อ่า นี่นะครับ ไม่ทราบเห็นชัดหรือเปล่า นะครับ ก็ เจนความถี่ออกมาตอนนี้นะครับ ที่ หนึ่ง เค เฮิรตซ์ นะครับ ความถี่กลาง หนึ่ง เค นะครับ ความแรงสัญญาณประมาณนี้ นะครับ เราก็จำเอาไว้ก่อน อันนี้คือต่อตรงนะครับ ต่อตรงๆเลย นะครับ ทำกันคร่าวๆตามอุปกรณ์ที่เรามี อ่ะ คราวนี้ ตัวแรกนะครับ ผมจะขอใช้เป็นตัว จุดศูนย์สี่เจ็ดก่อน คือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ คราวนี้ผมก็จะต้องทำการบัดกรี นะครับ เพื่อต่อเข้ากับขั้ว connector ที่เราเตรียมเอาไว้ นะครับ โดยใช้หัว บี เอ็น ซี นะ สักครู่นะครับ ทำกันแบบ ง่ายๆเลย อ่า อย่างนี้ นะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะต่อเข้ากับสาย connector ที่สักครู่ ให้ดู อ่า จุดศูนย์สี่เจ็ดนะครับ เท่าที่ผมดูตอบสนองความถี่ หนึ่ง เค ได้ดีอยู่นะครับ ไม่ได้สูญเสียไปไหน ครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น สาม เค นะครับ แล้วเราก็จะดูว่า level มันเบาลงไหม อ่า ใกล้เคียงของเดิมนะครับ นะครับ จากตรงนี้ ขึ้นมาประมาณสองขีด นะครับ สเกลนี้ เส้นนี้จะเป็นเส้นกลางนะครับ อ่า ถัดมาที่ประมาณ หก เค นะครับ อ่า หก เค ก็ยังโอเคอยู่ได้นะครับ สิบ เค สิบ เค เหมือนจะเหมือนจะผ่านได้ดีกว่านะครับ สิบสอง เค นะครับ อ่า สิบสอง เค ขยับขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ตอบสนองความถี่สูงได้ดีกว่านะครับ ต่อไป สิบหก เค นะครับ สิบหก เค ขึ้นมาขีดเลยเห็นไหมครับ นะฮะเกือบเต็มสเกลนี้นะครับ เพราะนั้นค่าจุดศูนย์สี่เจ็ดเนี่ยน่าจะตอบสนองที่ความถี่สูงได้ดีกว่านะครับ จะลองไปที่ห้าร้อยเฮิร์ตซ์นะครับ ห้าร้อยเฮิร์ตซ์สเกลอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นห้าร้อยกับ หนึ่ง เค นี่แทบไม่ต่างนะครับ ไม่ต่าง สามร้อย โอ้ยกดผิด สามร้อย สามร้อยอยู่สเกลนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ ต่ำกว่านี้จะเป็น ร้อยเฮิร์ตซ์ ร้อยเฮิร์ตซ์สเกลนี้นะครับ อ่า เพราะนั้นค่าเนี่ยผมมองว่า ความถี่ทางด้าน mid low ถึงความถี่สูงนะครับ ความถี่ high เนี่ย อ่า ความถี่ high ได้ดีกว่านะครับ ความถี่ high ได้ดีกว่า ตอบสนองทางด้าน mid กับ high นะครับ สำหรับ ศูนย์ ศูนย์สี่เจ็ด ตัวนี้ นะครับ ใส่ R อยู่ ร้อยแปดสิบ เค นะครับ วันนี้ถัดมาผมก็จะเอาตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ เป็น C แบบไมล่านะครับ ค่า หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ตัว R ที่ต่อไว้ค่าเท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เค อ่า ต่อกลับเข้าไปนะครับที่ความถี่กลาง หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค ก็ขึ้นเท่าเดิม มาเท่าไหร่ไปเท่านั้นนะครับ ไปที่ สามร้อย เฮิร์ตซ์ อ่า สามร้อย เฮิร์ตซ์นี่ หายไปหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตอบสนอง mid low ไม่ค่อยดี ห้าร้อย ห้าร้อยยังได้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่ง เค ไปแล้ว สาม เค สาม เค ได้นะครับ หก เค อ่า หก เค ได้ สิบสอง เค ขยายขึ้นมาหน่อยนะครับ ขึ้นมาหน่อยนะครับ ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งสเกลนะครับ สิบหก เค อ่า สิบหก เค เพิ่มขึ้นมาอีก นี่นะครับ เกือบเต็มช่องนะครับ ยี่สิบ เค ยี่สิบ เค มันมองไม่ค่อยเห็นละ ยี่สิบ เค โอ้โห ขยายดีมากนะครับ ตอบสนองความถี่สูง สูงปี๊ดเลย ยี่สิบ เค นะครับ อ่าเพราะนั้นตัวเนี้ย ขยายความถี่ High Frequency เลยนะครับ น่าจะเป็นพวกความถี่เปียโซอ่ะ ยี่สิบ เค อ่ะ สูงๆอ่ะ นะครับ ได้ดีตัว หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้ อ่าถัดมาลอง หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ ตัวไมล่าสีน้ำตาล คู่นะฮะต่อ ต่อขั้วอยู่ เป็นไมล่านะครับ สีน้ำตาล ตัวนี้ค่า หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ เท่ากับจุดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ ต้องเอาไปหารเอานะครับ อ่ะ หนึ่ง เค นะครับ ตอบสนองได้ดีกว่านะครับ เลยเข้ามานิดหนึ่ง สาม เค อ่ะ สาม เค ก็ลดลงมาหน่อยเนาะ หก เค หก เค เท่ากันนะครับ สิบสอง เค ขยายขึ้นมานิดนึงนะครับ สเกลนี้ นะครับ สองขีดนับจากข้างบน นะครับ เมื่อกี้ สิบสอง เค มันอยู่ขีดข้างบนนะครับ อันนี้ หก เค มันลดลงมานิดนึงนะครับ สิบหก เค นี่ขยายขึ้นไปนะครับ เกือบ เกือบสุดสเกลนี้ เกือบถึงสเกลนี้นะครับ สิบหก เค นะครับ ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบล้นเลย โอ้โห ยี่สิบ ขึ้นมานี่ ก็ตอบสนองความถี่สูงได้ดี ห้าร้อยเฮิร์ตซ์ ห้าร้อยเฮิร์ตซ์ก็เท่าเท่ากับ หนึ่ง เค นะครับ สามร้อยเฮิร์ตซ์น่าได้อยู่ หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ ก็ได้อยู่นะ แปดสิบเฮิร์ตซ์ก็ ลดลงมาเยอะนะครับ ก็ไม่ลดเท่าไหร่นะ ดูจากยอดขึ้น แปดสิบเฮิร์ตซ์ อันนี้หกสิบสี่เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ค่อนข้างจะเล้งกว้างนะเนี่ย นะครับ กลับมาที่ หนึ่ง เค ก็โดยประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ C ค่าต่างๆนะครับ ทั้งสามค่า ตัวเขียวนี้เป็นหนึ่งศูนย์สามนะครับ น้ำตาลเป็นหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้จุดศูนย์สี่เจ็ดนะครับ เอ่อผมรู้สึกว่า หนึ่งศูนย์สี่น่าจะดีที่สุดนะครับ ในการตอบสนองความถี่สูงนะครับ จริงๆก็ไล่ๆกันแหละมันจะต่างกันนิดๆนึง นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับชอบมากกว่านะครับ ว่าโทนเสียง เอ่อมันจะเด่นความถี่สูงความถี่กลาง หรือความถี่ mid low อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ต้องไปลองทางเสียงอีกทีหนึ่ง อันนี้เราลองด้วยเครื่องมือนะครับ ให้ให้พอเห็นภาพนะครับ เพราะนั้นก็ เอามาทำให้ดู นะครับ อยากรู้นะครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายนะครับ